กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ผู้ชมเรามาไล่ TZ หัว tzm คาบู tzr คันนี้เป็น tzr อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาใส่หัว M แล้วก็คันเนี้ยทำกับผมหลายรอบแล้ว แต่เพิ่งจะได้ถ่ายวันนี้ไม่ได้ใส่ไม้นะ พอดีว่าออกมาค่ำเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เจ้าคันนี้กันทีแรกก็ดีแล้วแหละทีนี้มันมีปัญหาคือใส่ใส่กล่องกองตัวเนี้ยใส่ตัวเนี้ยวิ่งไม่ออกนะครับ สะดุด อันนี้ลมหนูเบอร์ร้อยเก้าสิบห้าแล้วก็เดินเบาก็ยี่สิบสองจุดห้านะครับคาบู TZ เดี๋ยวให้เขาไปวิ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูสีหัวเทียนกันนะ จริงๆอ่ะว่าจะตามไปแหละ แต่มันตามไปมันถ่ายไม่ได้นะครับ ก็เสียใจด้วยแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวรอเขาไปวิ่งเดี๋ยวจะเราจะบันทึกภาพตอนวิ่งไว้แล้วกันนะ อันนี้เจ้าของขี่เองเลยนะ เปิดก๊อกน้ำมันยังอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรไหลอ่ะ น้ำมันไหลเหรอ ใส่รั่วซะแล้ว น้ำมันไหลเหรอ
ใส่น้ำมันหลุดไม่ได้ใส่
อ้าวเหรอ นึกว่าไหล ระวังรถนะเจ้าคันเนี่ยท่านผู้ชม เอ่อ ตอนแรกก็ใส่ใส่หัว tzr อันนี้เป็นเสื้อ tzm ของผมนะครับ ก็ทำการเก็บงาน เก็บงานมันเป็นเสื้อปอก เสื้อปอกตอนนี้ใส่ไซส์ห้าสิบนะ ก็มีน่าจะหลับไปแล้วรอบสองรอบ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ถ่ายนะครับ ไม่ได้บันทึกวิดีโอไว้ คันนี้น่าจะมา สามสี่ รอบแล้วอ่ะ ก็วันนี้ก็จะมาไล่กันนะครับ มาไล่รถเขาใช้งาน ใช้งานแบบใช้งานเหมือนเวฟอ่ะนะ วันนี้ผมเอารถผมออกนี่แหละโคตรแอร์รู้สึกว่าอยู่อยู่แบบเลี่ยงเมืองไอ้เหี้ยเหงาชิบหายเลย ไม่มีใครดูดิ กูพูดอยู่กับกล้องเหงาชิบหายนะครับ แล้วก็ต้องพูดเสียงดังหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างจะโล่งนะ รถผ่านไปผ่านมาเขาหากูบ้า เดี๋ยวให้เขาไปยูเทิร์นนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมา แล้วมาเช็คสีหัวเทียนกัน อันนี้จริงๆอ่ะ จริงๆไอ้คันเนี่ยมันตุกติกเข็มเร่งนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะดีแค่ไหน แต่ก็ไม่รู้จะดีแค่ไหนนะ ทีแรกคันเนี่ยมันไม่แวดเลยนะเว้ย มาไล่กันทีแรกๆไม่ไม่มีแวดเลย เหมือนเราจะเจอปัญหาอยู่สองอย่างก็คือกองกองอากาศตัวเนี้ย อากาศเข้าไม่พอกับสองอ่ากองน้ำมันมันตันนะครับ คิดว่านะ เป็นไง
เหมือนเกียร์ห้าพอจะสุดพอสับเป็นหกแล้วดันต่อปุ๊บมันเหมือนจะหลับนิดหนึ่ง
เหมือนจะหลับนิดหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ว่าน้ำมันลงไม่ทันหรือเปล่าเพราะว่าหัว TZM จริงๆมันต้องสองร้อยสิบ อันนี้มันแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแล้วก็ตกติดเข็มเร่งนิดหน่อยเดี๋ยวมาดูสีหัวเทียนกันดีกว่านะดูไหมมันน่าจะร้อนเลยแหละ โอ้ยสีสวยเลยแหละ อ่าในในกล้องมันขาวๆท่านผู้ชมแต่ว่าตัวจริงมันสวยนะครับมันสีน้ำตาลอิดมากๆเลย จัดว่าสวยเลยแหละแต่ในกล้องอะมันขาวขาวโจ้มันขาวแฟดนะ สวยนะเนี่ยทำไม่เล่นไป
อันนี้ผมปรับ auto lube ขึ้นมาสุดเหมือนกัน
ปรับสุดเหรอ
ใช่
ผมปรับสุดยังแห้งอยู่เลย ยังปรับสุดถือว่า auto lube นี่ยังถือว่าน้อย ต้องเพิ่ม เดี๋ยวสีมันสวยแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวจะเอา อ่าอะไรวะเข็มเร่งนะครับให้มันอยู่ล็อกล็อกสี่ข้างล่างอันนี้เป็นล็อกกลางล็อกที่สามนะอันนี้เครื่องค่อนข้างจะร้อนนะครับ จัดว่าร้อนยังไม่ลงตัวเท่าไหร่แล้ว auto lube ก็บาง นิดนึงมันบางเลยแหละไม่นิดนึงหรอกอันนี้ก็รถใช้งานแหละนะเข้าใจหน่อย <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับใส่เป็นมอเตอร์วาล์วของ tzr สายสีเหลืองนะมันจะมีข้อเสียคือว่าอ่ามันจะ มันจะเรียกรอบต้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันมันปิดน้อยนะครับมันปิดน้อยจะเน้นเปิดซะมากกว่าถ้าให้ดีก็ใส่ของ tzm นะครับอันนี้ก็แปลงเอาแปลงขาโดยการลองเม็ดมีโอใส่นะ ก็ไม่ค่อยร้อยหรอกแต่ว่าก็ใช้ได้อะ อ๋อคาบูมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนเข็มเร่งแป๊บรถเดิมๆแล้วทำงานลำบากเหมือนกันนะ
ใช่ ติดกองข้างบน
ติดกองคันนี้คันเร่งก็คอยจะค้างนะครับ แต่สีสวยมากเลยนะ มันใช้คำว่ามากถ้าเราไล่ auto lube เพิ่มให้มันเพิ่มได้มากกว่าเนี้ย ก็คิดว่าโอเคเลยอันนี้มันรอรอบไหม
ไม่รอครับ
ไม่รอด้วยนะแต่แต่ถ้าเราขยับเข็มนี่อาจอาจจะรอนิดนึง
ใช่
แล้ว
แต่ตอนขับเร็วๆ แล้วพอยก แล้วความเร็วต่ำเกียร์สูงมันก็อาจจะมี ก็เหมือนรถใช้งานปกติ
อืม
ใช่
อันนี้เข็มล็อกสีนะท่านผู้ชม นะครับอ่าตามนั้นเลยกล้องเห็นเปล่าถ้าไม่เห็นก็คือกล้องมันโง่นะ ก็น่าจะโง่แหละ ช่วงนี้กล้องมันโง่ไม่รู้เป็นไร
ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อัปเกรด
ผมก็ว่ากันแหละ นี่ก็สั่งไมค์ใหม่ไปแล้วไมค์ยังไม่มานึกว่าจะมาวันนี้ไม่มา น่าจะมาวันจันทร์วันอังคาร ใส่ก็ใส่ก็ยากนะ ก่อน ออกตามปกติเลย นะผู้ชม เดี๋ยวมาดูนะครับสตาร์ทติดง่ายรอบหนักขึ้นเยอะเลยรอบมันหนักนะ
ใช่ครับ
เอาเอาลงอีกหน่อยลงได้ไหม ได้ไหมเดี๋ยวผมหมุนให้มา
ได้หมุนหมุนหมุนแล้วพี่
หมุนได้เหรอ
แค่หมุนหมุนเรียบร้อยแล้วครับ
เหมือนมันยังหนักอยู่นะ ประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมเสียงอ้วกเลย มันหนานะครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า ตอนแรกไอ้รถคันเนี้ย ตอนมาใส่ใส่หัว tzm อ่าก่อนหน้าก็ไม่ได้ใส่หัว M นะก็ใส่หัว R แหละเสียงไม่ดังขนาดนี้นะเชื่อป่ะ อันเนี้ยเพิ่งมาไล่กันได้เสียงดังขนาดเนี้ยทีแรกมันดังมันเหมือนวาล์วไม่เปิดท่านผู้ชมทั้งใส่หัว R แล้วก็หัว M นะครับ มามารอบเนี้ยคือแม่งได้ยินเสียงดังที่สุดเท่าที่เคยไล่มา หมายถึงรถคันนี้นะแล้วก็ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับแต่เนี่ยถอดกรองเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมวะว่าอากาศเข้าไม่พอในส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่พอ เพราะว่าถ้าเราถอดกรองแล้วมันวิ่งดีมากนะครับถ้าใส่กรองแล้วมันมันเหมือนว่ามันดูดอากาศไม่ทันน่ะ อากาศมันลงไม่ทันน่ะไม่ใช่น้ำมันนะอากาศลงไม่ทันเนี่ยกูว่าหน่อยเดี๋ยวก็มีใครมานั่งคุยกับกูเนี่ยดูเลยดูสถานที่ นะครับไม่มีรถก็เหงามีก็เหงา <laughs> อ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารอนะครับนี่ผมยังไม่รู้เลยว่าจริงๆอยากขี่ตามนะแล้วขี่ตามมันมันขี่ไม่ได้อ่ะมันขี่ตามแล้วมันถ่ายไม่ได้อ่ะ <laughs> ไม่รู้เลย <laughs> แต่นะถ้าถ้ากล้องได้ยินเสียงนะเสียงมันจะหนา อันนี้เสียงมันดังเพราะว่าใส่ เราเปิดหัวกรองกันนะครับเปิดหัวกรองตัวนี้ แล้วน้ำมันก็หนาด้วยมันจะฟังหนามากๆเป็นไง
ครับดีกว่าเดิมนะครับ
ดี
ความเร็วขึ้นความเร็วขึ้นมากกว่าเดิม
ความเร็วขึ้นเหรอ
แต่ แต่ต้องใช้รอบถ้าเกิดสับเกียร์เร็วไปมันจะห้อยนิดนึง
อืมอืมมันจะห้อยโห
มันจะรอรอบนิดนึง
มาดูสิวเทนกันดีกว่า อ่ะ
เพราะเมื่อกี้ผมน่าจะ รีบเปลี่ยนเร็วไป
แต่ฟังเสียงเนี่ยเสียง แน่นนะ
แน่น
เสียงแน่นมาก
ต่างจากเดิมเยอะเลยนะ จากแปดสิบเพิ่มมายี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะผม
โอ้เพิ่มมาเลยใช่ไหม มาดูเสียงวเทนนะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบผมก็ไม่รีบ
เหมือนได้เป็นกลุ่ม วี อาร์ เหมือนกัน
เหรอ
เห็นหน้าเขาเรียวเรียวเรียวๆอยู่
อะไร
เป็นลุงแก่ๆเหมือนกัน ผมเพราะว่าผมขับมาช้าๆ แล้วก็เลยลุงเขามาแล้วค่อยมาเชนเกียร์
อืม ใช่ถ้าน้ำมันหนาเชนเกียร์เร็วไปมันก็ เปลี่ยนเกียร์เร็วมันก็จะห้อยเพราะมันหนาต้องใช้รอบ
แต่มันไปถึงร้อยเก้าสิบเลย
ร้อยเก้าสิบเลยเหรอ
ใช่แต่เหมือนไม่จะไม่ไปต่อนะ
โอ้โห
พอไปแล้วมันก็ ยกยกขึ้นมาร้อยแปดแล้วก็ลงก็ยกลงยกลง
สีก็โอเคนะ ใช้ได้เลยสวยเลยอ่ะเนี่ยนะผู้ชมสีสวยกว่าเดิมนะครับสีมันจะสีออกส้มๆมันเข้มด้วย ในกล้องมันจะขาวนะอันนี้ต้องเพิ่มรูปครับรูปต้องเพิ่มอีกผสมถังก็ได้อะไรก็ได้ สิก็อันเนี้ย อ่าเจ้าของรถว่าไงว่าล็อกนี้มันดีกว่าหรือว่าจะล็อกเดิมดีกว่า
ล็อกล็อกนี้ดีกว่าครับขับใช้งานดีกว่า
อันนี้ขับใช้งานดีกว่านะแต่ว่ามันน่าจะต้นอาจจะห้อยๆหน่อย
ไม่ห้อย
ต้นไม่ห้อยเหรอ
ไม่ห้อยด้วย
ต้นไม่ห้อยด้วย ผมฟังเสียงนึกว่ามันอ้วกด้วยซ้ำ
เพราะว่า อ๋อเพราะว่าผมขับมามัน ถ้าเกิดขับเกียร์สองเกียร์สามขับใช้งานปกติมันก็ไม่ไม่อ้วกด้วย
ไม่อ้วกด้วย
ไม่อ้วกด้วยแล้วก็มา
อ่างั้นเอาอันนี้ก็ได้ สีก็สวยแต่ มันมันก็ไม่มีแต่หรอกนะอันนี้โอโตลุปมันจะหนา มันหนาไม่พอนะท่านผู้ชม น้ำอ่าไอ้น้ำไม่เกาะคาบูนะครับ ยังไม่เกาะยังไม่เกาะและเกียร์หกเป็นไงห้อยไหม
มันเหมือนจะสุด
สุดเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันนั่นน่ะร้อยเก้าสิบแล้วมันก็เหมือนจะกลับมาร้อยแปดสิบน่าจะลุงสองคันนี้แหละ อ๋อน่าเป็น อาร์ จี บี ใช่ป่ะ
อาร์จี วี มั้ง
เหมือนมันตีกลับมาร้อยแปดสิบแล้วมันก็ไปต่อ
ต้องจับจี
มันอะไรสักอย่างใช่
ไปเติมน้ำมันก่อนไหมหรือไง อีกอย่างท่านผู้ชมอันนี้คันเนี้ยใส่เป็นกล่องเล็ก ซี ดี ไอ นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนมัดไฟ มัดสตาร์ทเป็นของเล็ก ซี ดี ไอ ด้วยนะอันนี้จัดว่าไฟแม่งโคตรแรงเลย นี่ครับก็ร้อยก็จมเกือบจมไมล์ก็ต้องไล่สเตอร์อีกหน่อยนะครับอันนี้เราก็ถือว่าส่งงานนะก็น่าจะไม่ได้เห็นกันอีกยาว <laughs> พอรถสมบูรณ์ก็ไม่ได้เห็นกันอีกยาวเลยครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชมใครจะเอารถมาไล่ก็มาได้นะครับมาได้ทุกวันนัดกันก่อนก็ดีโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ